ปัญหายุทธศาสตร์การต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยในเวลานี้เป็นอย่างไร ยุทธศาสตร์การต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยในเวลานี้เป็นอย่างไร พรรคเพื่อไทย เป็นบริษัทครับ พรรคเพื่อไทยไม่มีสำนึกของการเป็นพรรคการเมืองเพื่อประชาชนคนไทย พรรคเพื่อไทยเป็นบริษัทของตระกูลชินวัตร จุดยืนนี้การแสดงออกนี้ชัดเจนมานานมาก ดังนั้นถ้าเวลาเดียวกันที่บ้านเมืองเกิดปัญหาของบ้านเมืองกับตระกูลชินวัตรเกิดปัญหาของตระกูลชินวัตรคนในพรรคเพื่อไทยจะมุ่งหน้าไปแก้ไขปัญหาให้ตระกูลชินวัตรก่อน ใช่ไม่ใช่ จริงไม่จริง มันผ่านการพิสูจน์แล้วครับ ในเวลาที่ประชาชนน้ำท่วมเกิดปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเกิดปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรพรรคเพื่อไทยมุ่งแก้ปัญหาให้ทักษิณไม่ต้องติดคุกก่อน เพราะอะไรเพราะเขาไม่ใช่พรรคการเมืองเขาคือบริษัทของตระกูลชินวัตร คนแรกที่เขาจะรับใช้คือคนในตระกูลชินวัตรไม่ใช่คนในประเทศไทย นี่คือความชัดเจน ถ้าเราไม่ผิดหลงงุนงงในจุดนี้ของพรรคเพื่อไทยเราจะเข้าใจเขา และเราจะเลิกคาดหวังเราจะเลิกสนับสนุน เพราะเขาสนับสนุนตระกูลชินวัตรก่อนสนับสนุนประเทศไทยเขาจะแก้ปัญหาให้ตระกูลชินวัตรก่อนแก้ปัญหาให้ประเทศไทย เราต้องการพรรคการเมืองแบบนี้เหรอ เมื่อท่านถามว่ายุทธศาสตร์การต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยในเวลานี้เป็นอย่างไรเขาจะมุ่งหน้ากอบกู้เกียรติภูมิตระกูลชินวัตรเท่านั้น เขายังไม่คิดที่จะแก้ปัญหาของประเทศชาติและประชาชนคนไทยหรอก เมื่อบริษัทนี้มันกำลังจะล้มละลายเขาจะกอบกู้บริษัทเขาก่อน สิ่งที่เราเห็นเวลานี้คืออะไรอะ คือสสพรรคเพื่อไทยทยอยลาออก ล่าสุดคนที่ลาออกชื่อว่าสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สนิทกับทักษิณมาก สนิทกับคุณหญิงพจมานมากแต่อยู่พรรคนี้ไม่ไหวแล้ว สมพงษ์อมรวิวัฒน์ เป็นอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่ชั่วคราวด้วยนะครับ เปิดเผยว่าตนได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ส่งผลให้ต้องพ้นจากตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อด้วย ให้ทีมงานนำเอกสารลาออกยื่นกับกกต.แล้ว สมพงษ์อมรวิวัฒน์บอกการตัดสินใจนี้ไม่เกี่ยวกับที่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านหรือกระแสตก แต่เหตุผลมาจากการบริหารจัดการภายในที่สะสมมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชื่อว่าสสส่วนใหญ่ก็อึดอัดกับสถานการณ์ในพรรค กับการจัดลำดับความสำคัญซึ่งมีปัญหาค่อนข้างมากแต่ผู้บริหารพรรคมองไม่เห็น ทั้งที่การเลือกตั้งทั้งในระดับสสหรือท้องถิ่นก็ฟ้องอยู่ว่าพรรคเพื่อไทยอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก ผมจะบอกคุณสมพงษ์และท่านผู้ชมอย่างนี้ว่า ก็เพราะมันไม่ใช่พรรคมันเป็นบริษัทและเจ้าของบริษัทอยู่ในตระกูลชินวัตร ตระกูลชินวัตรจะมุ่งแก้ปัญหาตัวเองก่อนแก้ปัญหาพรรคก่อนแก้ปัญหาประเทศ เมื่อตระกูลชินวัตรเอาลูกสาวมาเป็นหัวหน้าพรรคลูกสาวที่ไม่รู้อิโนอิเนเลยโง่ที่สุดในสามโลกดักดานมากแต่มั่นใจมาก คนในพรรคก็ต้องอึดอัดเป็นธรรมดา ว่าการจัดการลำดับปัญหาและการเอาพรรคไปแก้ปัญหามันไม่สร้างคะแนนนิยม เพราะมันมุ่งแก้ปัญหาพ่อมัน พ่อมันโกงชาติบ้านเมือง พ่อมันหนีไปอยู่ต่างประเทศจนคดีที่ดินรัชดาหมดอายุ แต่คดีโกงอื่นๆนั้นกฎหมายไม่อนุญาตให้หมดอายุความไง มันจึงมีคดีโกง ปล่อยกู้ให้พม่าให้พม่าเอาเงินประเทศไทยที่ปล่อยกู้ไปมาซื้อบริการของชินแซทเทลไลท์เงินจากประเทศไทยไหลเข้าตระกูลชินวัตร เราเรียกว่าคอร์รัปชันเชิงนโยบาย ประโยชน์ทับซ้อน เพราะตัวเองมีอำนาจในฐานะนายกมีอำนาจเหนือคณะรัฐมนตรีจึงอาศัยคณะรัฐมนตรีให้มีมติปล่อยกู้ให้ เอ็กซิมแบงก์ ปล่อยกู้ให้พม่าเพื่อให้พม่าเอาเงินมาซื้อบริการของชินแซทเทลไลท์แล้วเงินของประเทศไทยทั้งหมดไหลเข้าสู่ตระกูลชินวัตร มันจึงเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองแต่เป็นบริษัทจัดหารายได้ให้ตระกูลชินวัตรคนในบริษัททั้งหมดคือขี้ข้าคือลูกจ้างตระกูลชินวัตรไม่มีสิทธิ์เสอะไม่มีสิทธิ์โงหัวไม่มีสิทธิ์ฉลาดเกินลูกสาวกู และถ้าพ่อกูตกอยู่ในฐานะลำบากมึงไม่ต้องห่วงประเทศชาติมึงไม่ต้องห่วงประชาชนมึงระดมทุกสรรพกำลังมาแก้ปัญหาให้พ่อกูก่อนพรรคมันจึงชิบหายไงล่ะ เหตุที่พรรคมันชิบหายในวันนี้เพราะมันอยู่เพื่อตระกูลชินวัตรมันไม่ได้อยู่เพื่อประเทศไทย เห็นไหม ชายแดนไทยตึงเครียดแทบเป็นแทบตายอีลูกสาวจึงโทรศัพท์คุยกับ uncle และหมอบอยู่ปลายตีนฮุนเซนจะเอาอะไรให้บอกเลยนะคะเดี๋ยวจัดให้อีเวนตะไล ความชิบหายมันจึงเกิดกับพรรคเพื่อไทยไง มันพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นพรรคที่ต้องบริการเจ้าของพรรคไม่บริการประชาชนไม่บริการประเทศ ทุกสรรพกำลังมุ่งจะทำให้ทักษิณไม่ต้องติดคุก แต่บังเอิญ ขอพระราชทานอภัยโทษแล้ว ได้มาแค่อภัยลดโทษ เหลือโทษติดคุกหนึ่งปีทำไงดีวะ นายเราจะต้องอยู่คุกแล้ววะ มันไม่เป็นอันบริหารประเทศแล้วมันไม่สนใจทุกสุขของประชาชนแล้วมันเอาทุกหัวสมองไปแก้ปัญหาว่าทำยังไงให้ทักษิณไม่ต้องอยู่คุกจึงไปอยู่ชั้นสิบสี่ไง วันนี้ความชิบหายเกิดขึ้นเพราะทักษิณเกิดขึ้นเพราะแพทองธาร ทักษิณมุ่งจะให้ตัวเองไม่ติดคุกเอาอำนาจรัฐไปปรนเปรอไปช่วยไปแก้ปัญหา อุ๊งอิ๊งซึ่งโง่ดักดานไม่รู้จะจัดการประเทศยังไงแต่เสือกอยากจะเป็นนายก ก็มาเป็น มาเป็นแล้วเจอปัญหาไทยกัมพูชาไม่เคยเข้าใจปัญหาไม่เคยรู้ว่าต้องแก้ปัญหาให้ประเทศชาติมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่างไรจึงโทรศัพท์คุยกับอังเคิลและถูกอัดเสียงไง ดังนั้นถ้าถามว่าวันนี้ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างไรไม่มียุทธศาสตร์ใดๆเพื่อประเทศ เวลานี้ก็มุ่งว่ากูจะเอาทักษิณออกจากคุกยังไงดี อีลูกสาวก็ออกมาโป้ปดกับสังคมว่าเดี๋ยวพ่อกำลังจะได้มาเป็นผู้คุมลอกท่ออีเวนติดคุกไม่กี่วันจะได้ออกมาคุมคุมลอกท่อได้ยังไงพูดจาไม่ต้องอาศัยความรู้ไม่ต้องอาศัยกฎเกณฑ์กติกาใดๆเพราะเติบโตมาบนการอยู่เหนือกติกาไง ในที่สุดเรื่องนั้นก็พับไปถัดมาปล่อยข่าวอีกว่าจะสอนภาษาอังกฤษ ถัดมาอีกขอพระราชทานอภัยโทษซ้ำ เห็นไหมมันสารวนอยู่แค่นี้ ดังนั้นไม่ต้องไปห่วงมันหรอก สิ่งเดียวที่ยังค้ำจุนพรรคเพื่อไทยอยู่ได้ คือเงิน ถ้าการเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคเพื่อไทยทุ่มเงินลงสู่สนามเลือกตั้ง คุณก็ต้องเข้าใจนะว่า ประชาชนจำนวนไม่น้อยในประเทศนี้ยังซื้อได้ ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยใช้ยุทธศาสตร์หว่านเงินโปรยเงินเพื่อชนะเลือกตั้ง เขาก็ยังมีสิทธิ์ ผมถึงบอกไงว่าถ้ากระแสส้มยังมาอยู่และกระแสเงินของแดงยังซื้อคนได้แล้วส้มบวกแดงเกินครึ่งหนึ่งของสภา ก็เชิญรับความชิบหายของประเทศกันละ ดังนั้นเขาต้อง ยืนยันที่เขาจะรักษาอำนาจเขาให้ได้มากที่สุดใครออกจากพรรคออกไป เพราะท้ายที่สุดเขาเรียนรู้มาหลายยุคหลายสมัยว่าเงินทำให้ชนะการเลือกตั้งได้ แต่เขาคงไม่มีสิทธิ์ชนะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วล่ะ แต่เขาต้องรักษาฐานอำนาจของเขาให้มากที่สุดเช่น เราต้องมีเสียงระดับหนึ่งชนิดที่ให้สีน้ำเงินมันต้องมาง้อเราเพื่อตั้งรัฐบาล เราต้องมีเสียงระดับหนึ่งเพื่อให้ส้มมันมาง้อเราเพื่อตั้งรัฐบาล เวลานี้การเมืองนี่นะเป็นพรรคขนาดกลางได้เปรียบยิ่งกว่าพรรคขนาดใหญ่อีกเวลาตั้งรัฐบาล ยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยคงไปอย่างนั้นหนึ่งช่วยเจ้านายกูก่อนสอง การเลือกตั้ง ลองคิดดูซิว่ามันใช้เงินเพื่อการชนะได้ไหมถ้าได้ก็ใช้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ใช้ และไม่ต้องชนะเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้เป็นเบอร์สองเบอร์สามให้มันคลานเข้ามากราบตีนเราเพื่ออ้อนวอนร้องขอให้จัดตั้งรัฐบาลได้เราก็มีอำนาจต่อรองแล้ว ยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยจึงเป็นเช่นนี้ในเวลานี้